สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังลาดลัญชกรนะ เป็นหลัง ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็คงเคยเห็นมาแล้วนะ เคยเห็นเคยทราบมาแล้ว ที่มาที่ไปหลังลาดลัญชกรเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็เคย เคยกล่าวไว้แล้วนะในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละ ที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญความศักดิ์สิทธิ์ เป็นยังไง เพื่อนสมาชิกท่านใด มีเวลาก็ลอง เข้าไปเสิร์ชดูข้อมูล ในช่องมหาส่องพระบ้านได้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูว่าหัวข้อไหนตรงกับ สิ่งที่เพื่อนสมาชิกอยากจะ รู้ก็คลิกเข้าไปดูมีครบมีหมดนะ เนี่ย เป็นพระที่เห็น อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นะเพื่อนสมาชิก กลุ่มอนุรักษ์นี่ก็พอเห็นพอศึกษา พอหามาสะสมได้นะ แต่ว่าพ่อใหญ่มหาก็ไม่เห็นในกลุ่มพาณิชย์นะ กลุ่มพาณิชย์นี่เขาเขาจะมองอีกแบบหนึ่ง เขาจะมองว่า ไม่ทันยุคเป็นพระสร้างขึ้นมาใหม่เป็นพระเลียนแบบ สุดท้ายเขาก็จะบอกว่าหลวงวิจิตรหลวง สิทธิ์หลวงวิจารณ์ไม่มีจริงเป็นหลวงอุปโลกขนาดนั้นเลยนะ อันนี้เราก็ศึกษา ศึกษาเก็บสะสมไว้เป็นองค์ความรู้ได้นะเพื่อนสมาชิก คนที่เราศึกษามาเยอะฟังมาเยอะเรามีข้อมูลเยอะมักจะตัดสินใจได้ง่ายกว่า นะเมื่อเราดูด้านหลังแล้วเนี่ย เรามาดูด้านหน้านะ สร้างในวาระสำคัญนะเพื่อนสมาชิกหลังราชลัญชกรเนี่ยหรือหลังแปลกๆหลังที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ คือจะสร้างในวาระสำคัญ ปกติเราจะเห็นพระสมเด็จเนี่ย หลังปกติใช่ไหมหลังเรียบหลัง ล่องหมากหลังกระดานหลังหวีเสนียดนะ หลังเสี้ยนไม้นะ นี่ถือว่าเป็นปกติมากแต่ถ้าไปเจอหลังที่เป็นหลังราชลัญชกร หลังดอกพิกุลหลังเครือเถาวัลย์หรือว่าหลังแบบที่เราไม่เคยเจอนั่นแหละสร้างใน วาระสำคัญสำคัญนะ เพื่อนสมาชิกเอา ไว้ตามนี้นะรู้รู้ไว้แบบนี้ ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระที่มีลักษณะ เนื้อหาแบบนี้ เราก็อย่าได้ด่วนปฏิเสธนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย เราเห็นลักษณะเหมือนกับว่ายังไม่ได้ปาด ตัดขอบด้วยซ้ำไป แต่ว่ามีเนื้อเกินมาอย่างชัดเจนอย่างนี้คือศิลปะความงาม หรือแม้กระทั่งพระเรียกว่าพระหลังคาโบสถ์วัดพระแก้วอย่างเงี้ยนะ หรือว่าพระพิมพ์หลวงจักรพรรดิอย่างเงี้ยนะหรือว่าหลังอักษรจีนอย่างเงี้ยนะ อักษรมงคล ต่างๆนะ เนี่ยเราดูเส้นบังคับพิมพ์นะแต่องค์เนี้ยเป็น พิมพ์ที่เรียกว่า หลังราชกรเนี่ยสร้างแล้วก็บรรจุไว้ที่หลังคาโบสถ์วัดพระแก้ว เราจึงเห็นมณีรัตนมณี รัตนมณีแก้วเก้าชนิดนะฝังอยู่ในเนื้อพระนะ แล้วจะให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะได้ดูว่า ถ้าเราไปเจอพระแบบนี้นานๆจะเจอทีนะ ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่เดือดร้อนมีจตุปัจจัยก็ลองเช่ามา เช่ามาเก็บไว้สักองค์พอไม่ต้องเอาหลายองค์เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะเอาไปขายต่อให้ได้ราคา นะ เรามีปัจจัยแค่ไหนเราก็เช่ามาสักหนึ่งองค์ มาศึกษา ใน Google ในอินเทอร์เน็ตในแหล่งความรู้ในโซเชียลในกลุ่มของ กลุ่มอนุรักษ์เนี่ยเขาก็มีข้อมูลนะ เพื่อนสมาชิกถามไปเลย อยากรู้เรื่องอะไรถามไปในกลุ่มโอ้โหคนนี้ตอบเข้ามาในบัดดลนะ คือคล้ายๆกับเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยในในกลุ่มพระสมเด็จเรื่องพิมพ์ต่างๆเนื้อต่างๆรูปทรงต่างๆนะ อันนี้เป็นการศึกษา สมัยใหม่ ในยุคเมื่อสิบกว่าปีให้หลังเนี่ยโอ้โหต้องไปซื้อหนังสือ สิบกว่าปีสิบสอง สิบสามปีที่แล้วสมัยนั้นยังมีเขาเรียกว่าสมุดพระสมเด็จนะหนังสือพระสมเด็จพ่อใหญ่มหานี่ซื้อทุกเล่ม แต่ก่อนก็มีวางขายในในร้านเซเว่นด้วยนะเพื่อนสมาชิกพระสมเด็จเนี่ย ชื่อเต็มๆคือสมุดพระสมเด็จเนี่ย มีหลายครูบาอาจารย์ท่านเขียนตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่ท่านแต่งหนังสือนี้ท่านก็ยังอยู่นะท่านก็ยังส่องพระท่านก็ยังสอนพระ การดูพระใน YouTube อยู่นะเห็นหลายคนท่านเคยทำหนังสือพระสมเด็จเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่มหาไม่เห็นมีนะในในเซเว่นเนี่ยไม่เห็นมีขายแต่ก่อนมีพ่อใหญ่มหาก็ซื้อมานะ ก็นั่นแหละครับก็ถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจบ้างบางองค์อะนะ ขัดสายตาเราก็มีนะบางองค์ที่ลงสมุดพระสมเด็จหนังสือพระสมเด็จนะ แต่ก็นั่นแหละคือแหล่งความรู้เพื่อนสมาชิกก็แยกแยะเอานะอย่างองค์เนี้ย หลายท่านคงเคยเห็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดูว่าทำไมพ่อใหญ่มหาเก็บพระแบบนี้นะเพราะมีตำนานมีเรื่องเล่ามีที่มา เรารู้อยู่แหละว่า ไม่มีใครเขาอยากจะสะสมแต่เราสะสมอะนะ สะสมเพื่อเป็นองค์ความรู้ของเราเป็นแหล่งความรู้ของเรานะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูเม็ดเรียกว่ารัตนมณีนะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดูว่าทำไม ทำไมพ่อใหญ่มหา เก็บสะสม เพราะว่ารู้ว่าข้อมูลพระเนี่ยสร้างในวาระสำคัญใช่ไหม เราก็ต้องมีองค์ความรู้ต้องมีข้อมูล อย่างองค์นี้นะ เพื่อนสมาชิกดู ดูรูปทรงดูร่องรอยนะ เนี่ยรัตนมณี แก้ว นพเก้านะ เนี่ยเป็นเม็ดๆนี่นะเพื่อนสมาชิกนี่หลุดออกไปก็มีเนี่ย นะ ลงลักดำลงทองไว้นะ เป็นพิมพ์อกวีนะ ตรงพระอุระนี่มีร่องตรงกลางเล็กน้อยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ให้ดูว่าใกล้ๆเป็นยังไงนะครับ เนี่ยพยายามหาเก็บสะสมพระแบบนี้เป็นบาง บางองค์บางพิมพ์นะเนี่ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อก่อนเนื้อนี่ใสเป็นแก้วเลยนะ เป็นจุดๆเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเป็นจุดๆเป็นเม็ดเล็กๆ เนี่ยจุดๆเม็ดเล็กๆเกิดขึ้นในองค์พระนะ อย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ก็คงเก็บนะลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับเป็นคราบฟองเต้าหู้ขึ้นแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับ อันนี้เขียวๆนี่คือเม็ดหยกนะ เนี่ยคราบฟองเต้าหู้ขึ้น ลงรักแล้วก็ลงทองไว้นะ เนี่ยคราบฟองเต้าหู้นะเพื่อนสมาชิก คราบพวกนี้เราแช่น้ำไม่หลุดนะเพื่อนสมาชิก แช่น้ำไม่หลุดน้ำอุ่นๆนะน้ำร้อนๆเนี่ยต้มร้อนๆเดือดๆก็ไม่หลุดนะ เอาน้ำส้มสายชูมา ลูบมาถูก็ไม่หลุดนะ เพราะว่าท่านเป็นเนื้อในที่ออกจากพระ ถ้าหากว่าเราเอาไปเคลือบเอาไปอบเอาไปทอดเอาไปแช่เอาไปเวฟเอาไปตากหมักมาเนี่ยอย่าว่าแต่น้ำอุ่นนะแช่น้ำธรรมดานั้นก็หลุดลุ่ยออกหมดแล้วนะ คนที่รู้คนที่พูดอย่างพ่อใหญ่มหาได้ต้องตัดต้องต้องเรียกว่า เอาไปศึกษาก่อนนะ ท่านจะตัดท่านจะหักท่านจะแยกพระยังไง แสดงว่าท่านจะต้องศึกษามาพอสมควรจึงถึงสามารถพูดอย่างที่พ่อใหญ่มหาพูดได้นะ เราดู เห็นไหมครับ เนี่ย เขียวๆนี่คือเม็ดหยกนะ เนี่ยคือคราบเจอความ เย็นก็ยุบ เจอความร้อนก็พองตัวนี่เห็นไหม เพื่อนสมาชิก เนื้อเขานี่จะไม่เรียบตึงก็จะ ขรุขระนะเนี่ยเพื่อนสมาชิก ขรุขระขรุขระเหมือนผิวดวงจันทร์นะนะ เห็นไหมครับนี่คือเขาจะไม่เรียบตึง ดูแก้ว แก้วรัตนมณีนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ แก้วโบราณนะ จนคราบ เขม่า เนี่ย ติดเต็มเลยนะ เนี่ยเป็นลูกแก้วเล็กๆ เท่ากับเข็มหมุดนะ เราเห็นเขียวๆนี่คือ เม็ดหยกนะ สวยงาม ถ้าเพื่อนสมาชิกไปเห็นพระสมเด็จนะครับ ไปเห็นพระสมเด็จที่มีรูปร่างสีวรรณะแปลกๆเรา เราอย่าเพิ่งด่วนปฏิเสธนะ เราต้องสงบนิ่งแล้วก็ศึกษาสอบถามผู้รู้ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูเนื้อเขานี่จะไม่เรียบตึงนะ อันนี้คือเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ งอกขึ้นมาแล้วก็มาเจอเม็ดหยก ความงามของท่าน เห็นเม็ดหยกเม็ดนี้ไหมเพื่อนสมาชิกนี่โอ้โหแบบ คลาสสิกมากนะเม็ดนี้ <coughs> ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะ ด้านหลังนี่ใสเป็นเกล็ดแก้วเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ของจริงเขาเราก็จะเห็นเห็นไหมครับนี่ เล็กๆก้อนมวลสาร ก้อนมวลสารผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนี่อยู่ด้านในเนื้อนี่หมดเลยนะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ อยู่ในเนื้อนี่หมดเลย เราจะเห็นว่า ด้านหลังพระสมเด็จในรูพุนเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่เล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ ปูนเปลือกหอยนี่พุนทั่วล่างเลยนะ เนี่ยสัญลักษณ์ตราราชกรก็ คมชัดแบบบ้านๆนะแบบหลุดแบบสึกออกไปเยอะ ถ้าเพื่อนสมาชิกดู เบ็ดนี้ไม่ปฏิปต่อก็แนะนำให้ไปดูย้อนนะ ที่พ่อมหาลงไว้แล้วเนี่ยเป็นเป็นพันคลิปนะ ท่านอยากรู้เรื่องอะไรท่านก็ไปเซิร์ชดูได้นะครับ ก้อนผงพุทธคุณเห็นไหมครับ เนี่ยก้อนขาวๆเรียกว่าก้อนผงพุทธคุณอยู่ในเนื้อพระเลยนะ ความงาม เราเห็นคล้ายกับเม็ดหยกไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยเขียวๆเนี่ยคล้ายกับเม็ดหยกนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างเลยนะ เพื่อความสบายใจเนี่ยกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยอย่างนี้นะครับ เป็นธรรมชาตินะปริแตกออกเห็นไหม ลักษณะเนื้อ เนื้อหลุดออกไปเราก็จะเห็นขาวขาวนะ ขาวขาวก็คือเป็น มวลสารหลักที่เจ้าพระคุณท่านนำมา ปูนเปลือกหอยนั่นแหละครับนี่ พิมพ์นี้ ถ้าของเลียนแบบเนี่ย ทำขึ้นมาใหม่นี่ใสเลยนะเพื่อนสมาชิก ใสกริกเลย ดูความงามของท่านนะ เป็นแผ่นๆ เกิดขึ้นสะสมตั้งอยู่ เป็นช่วงๆนะ เพื่อนสมาชิกก็เวลาดูก็ สังเกตนะครับ นี่คือด้านข้าง หลังลั่นลัญชกร เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ นะ ถ้าเราดูใกล้ๆหลังราชกรก็จะเห็นไม่ชัดนะต้องดูแบบไกลๆเพื่อนสมาชิกดูแล้วนี่ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เนี่ย นี่คือด้านหลัง หลังลั่นลัญชกร ขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีนะครับ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจงมานะครับ ประสบความสำเร็จรุ่งเรือง ในอาชีพในการงานในทุกอย่างที่เราปรารถนานะครับ สวัสดีครับ